สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยมากนะครับ คลิปนี้นะครับจะทำเมนูพะแนงหมูนะครับ วันนี้เป็นพะแนงหมูของสูตรครัวอร่อยมากนะครับ เครื่องปรุงส่วนผสมก็ไม่เยอะนะครับ ง่ายๆนะครับ คลิปนี้ ตอนนี้เราตั้งกระทะเรียบร้อยนะครับ ใส่ กะทิลงไป ประมาณหนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะครับ วันนี้เราใช้กะทิสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะ เราใส่ลงไปก่อน หนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะครับ เพื่อจะผัดกับพริกแกงนะครับ พริกแกงพะแนงห้าสิบกรัม ใส่ลงไป ไฟกลางนะครับ เติมกะทิลงไป แล้วก็เคี่ยวต่อเลยนะครับ เคี่ยวไปจนกว่ากะทิจะแตกมันนะ ตอนนี้กะทิเริ่มที่จะแตกมันนะครับ สังเกตดูได้ว่าตามรูเดือดปุดๆอย่างนี้นะครับ จะมีน้ำมันแทรกออกมานะครับ นี่ นี่นะ กะทิเริ่มแตกมันนะครับ ตอนนี้น้ำมันออกเริ่มสวยงามนะครับ ใส่เนื้อหมูลงไป หมูวันนี้เราใช้ สองร้อยห้าสิบกรัมนะครับ อ่า เป็นหมูส่วนสันนอกนะ โอเค เติมกะทิที่เหลือลงไปเลย อ่า แล้วก็ปรุงรสชาตินะครับด้วยน้ำปลา น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็เกลือนะครับ เติมเกลือ เกลือประมาณหนึ่งช้อนชานะครับ น้ำตาลปี๊บ หนึ่งช้อน ขั้นตอนนี้เราก็ใส่ใบมะกรูดลงไปเลยนะครับ เพื่อที่จะให้ได้ความ หอมของใบมะกรูดนะ แล้วก็มี พริกแดงนะครับ หั่นเฉียงไว้ก็ ใส่ลงไป เหลือไว้ตกแต่งด้วยนะครับ โอเค ชิมรสชาติอีกสักหน่อย อืม โอเค อร่อยมาก นี้เราก็ ปิดไฟได้เลย อืม น่าทานมาก เสร็จแล้วครับ พะแนงหมูแบบง่ายๆนะครับ สไตล์ครัวอร่อยมากนะครับ สูตรนี้จะไม่ใช้น้ำมันนะ จะใช้ความมันของกะทิ เอาละ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ